สวัสดีครับ วันนี้มีพระกริ่งนะครับ หลวงพ่อพุธนะครับ ฐานิโยนะครับผม วัดป่าสาลวันนะครับผม นี่ สภาพสวยมากนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับนำพระสวยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ นี่ครับดูความสวยนะครับ ด้านหลังนะครับ เขียนหลวงพ่อพุธฐานิโยนะครับ เจ็ดสิบสี่ปีนะครับ นี่ ปล่อยแบ่งปันเพื่อนๆนะครับพร้อมกล่องเดิมวัดนะครับนี่กล่องเดิมนะครับหลวงพ่อพุธฐานิโยปลุกเสกตลอดไตรมาสนะครับรุ่นมหาลาภนะครับ เขียนไว้เลยนะครับว่าปลุกเสกตลอดไตรมาสรุ่นมหาลาภครบเจ็ดสิบสี่ปีปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับวัดป่าสาลวันจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูนะครับสภาพสวยๆยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับองค์นี้นะครับ ดูความคมบนใบหน้านะครับ ดูผิวนะครับผิว สวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ เนื้อสวยนะครับผิวสวยนะครับ ตอกโค้ดนะครับมีตอกโค้ดนะครับ นี่ครับด้านหลังก็กำกับไว้เลยนะครับชื่อหลวงพ่อพุธนะครับ ฐานิโยนะครับ เจ็ดสิบสี่ปีนะครับ จะสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ใต้ฐานนะครับ run number ชัดเจนนะครับ สองห้าสามสาม นะครับ นี่ครับ ต่อโค้ดมะนะครับ องค์นี้สภาพสวยมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ inbox มาได้นะครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะครับองค์นี้นะครับพระกริ่งองค์นี้นะครับ นะครับพระกริ่ง เขย่ามีเสียงนะครับ เขย่ามีเสียงดังดีนะครับเสียงดังสวยนะครับ สวยเม็ดพระศกคมนะครับเม็ดพระศกคม ผิวสวยๆนะครับ องค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ ผมเอาในราคาสี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับ นะครับเอาไปใส่กรอบห้อยคอนะครับ หลวงพ่อพุธนะครับวัดป่าสาลวันนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ องค์นี้นะครับ สวยจริงๆนะครับ องค์นี้นะครับ นะครับดูความคมนะครับคมสวยนะครับคมสวย พยายามจะส่องให้เพื่อนดูรายละเอียดนะครับผม หลวงพ่อพุธนะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เสานะครับผม เป็นลูกศิษย์รุ่นท้ายๆหลวงปู่เสานะครับ เป็นเกจิดังของจังหวัดนครราชสีมานะครับผม นะครับดูเนื้อนะครับ สวยจริงๆนะครับ องค์นี้นะครับ นำมาปล่อยแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ องค์นี้นะครับ เอาราคา สี่ร้อย บาทนะครับ ดูจมูกนะครับ จมูกโด่งนะครับ จมูกโด่งสวยมากนะครับ ครับ วันนี้ก็แนะนำนะครับ เหรียญหลวงพ่อพุธนะครับผมพระกริ่งหลวงพ่อพุธนะครับ ฐานิโยนะครับผม นี่ครับ ต่อโค้ดกำกับนะครับ ด้านล่างนะครับ เอาราคา สี่ร้อย บาทรวมส่งนะครับ ให้สิทธิ์คนแรกนะครับ ขอพร้อมโอนนะครับ ไม่ไม่ส่งของก่อนนะครับ เพราะผม เจอมาแล้วนะครับ ส่งของก่อนนะครับ แล้วไม่โอนอะไรมีเยอะนะครับ เก็บปลายทางแบบนี้นะครับ แต่ก่อนผมไม่เคยทำเก็บปลายทางนะครับ พอของไปถึงไม่รับของนะครับ บอกว่าตัวเองไม่ได้ส่งก็มีนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ ลูกค้านะครับ นี่ครับ ต้องเป็นถ้าเป็นลูกค้าประจำนะครับ ผมจะให้สิทธิ์นะครับ ส่งของให้ก่อนหรืออะไรแบบนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ดูตะไบเก็บงานนะครับ ตะไบเก็บนะครับ อุดกิ่งนะครับ องค์นี้นะครับ เอาราคา สี่ร้อย นะครับ รวมส่งนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยว พยายามซูมให้เพื่อนๆดูความ ความสวยนะครับ องค์นี้นะครับ สวยคมชัดนะครับ เอาไปใส่กรอบนะครับ บูชานะครับ ซื้อไว้ศึกษา ซื้อไว้ใส่กรอบ ซื้อไว้บูชานะครับผม นะครับ ราคาไปไกลได้อีกแน่นอนนะครับ องค์นี้นะครับ เอาในราคาแค่ สี่ร้อย นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็แนะนำนะครับ พระกริ่งหลวงพ่อพุธนะครับ ผม พร้อมกล่องเดิมนะครับผม นี่ครับ พร้อมกล่องเดิม นะครับ สีผิวแจ่มๆเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆพี่คนไหนสนใจนะครับ ก็ inbox มาได้นะครับ หรือทัก ไอ ดี ไลน์ มาก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดเหมือนเดิมนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ไว้ข้างล่างครับ รายละเอียดของคลิปนะครับผม เพื่อนๆพี่คนไหนสนใจก็ inbox ได้นะครับ ให้สิทธิ์คนคนแรกนะครับ พร้อมโอนนะครับ มีคนเดียว มีองค์เดียวนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ